มาครับมากินส่งท้ายปีเก่าสองห้าหกห้านำกันครับ กินผู้เดียวครับมื้อนี้ อีแม่เราบ่กินนำ หมูสะเต๊ะครับ ยำไข่แมงดา หอยแครงครับ เดี๋ยวซัดหอยตัวนี้แล้วนี่ ใหญ่ๆนี่ <laughs> มาครับมาพี่น้อง หมูเตะจักหน่อยครับ แซ่บๆนัวๆ น้ำอาจารย์ <laughs> มาครับ เอาหน่วยนี้แหละครับ ก่อนหมู่ ตั้งใจไว้แล้ว <laughs> หอยแครงครับนี่ครับบ่แม่นหอยคางครับ มาครับมา มาครับคำแรกครับ หอยแครงไม่ใช่หอยครางนะครับ
ต้มกาแฟไปให้แล้ว
มาครับมา แวบเนี่ยมาครับน้ำกันครับผม มาครับคำแรกครับ หอยแครง ส่งท้ายปีเก่าครับสองห้าหกห้าครับ มื้อนี้อยู่บ้านนี้แม่ครับ มาครับ อืม บ่มีน้ำซ่าครับมื้อนี้ อาการบ่ดี มาครับยำไข่แมงดาครับผม บ่มีน้ำซ่าครับมื้อนี้ เพราะว่าอาการบ่ดี
ซื้ออะไร
อืม มาครับหอยแครงครับ หน่วยใหญ่ๆครับ อันนี้หน่วยปกติครับ <laughs> บ่แม่นหอยคางเลยครับได้หอยแครงครับ มา อีกจะคำดู มาครับมา ส่งท้ายปีเก่าสองห้าหกห้าด้วยกัน หอยแครง คำจวดจาดจาดจวดครับ ยำไข่แมงดา น้ำซ่ามีอยู่สามขวดครับ <laughs> แต่กินยังบ่ได้กินบ่ได้ครับมื้อนี้ หอยแครงหมูเต๊ะ ยำ ไข่แมงดา ตำบักหุ่งเบิดแล้ว กินแล้วครับกินข้าวแล้ว เดี๋ยวขอไปหาอีแม่ครับไปถ่ายรูปกับอีแม่กัน <laughs> ไปครับไปหาอีแม่กัน มาหาอีแม่ครับ ห้องห้องประจำตัวแล้วครับนี่ข้างบ้าน
แต่ละจังหวัดที่พาคุณผู้ชมไปดูเราจะ
มาจะถ่าย
มาหาอีแม่อีแม่
ความคึกคัก
จะ
เออ
ของนักท่อง
ผูกแขนให้อ่ะ
ผูกแขน
ไทยและก็ต่างชาติกลับมาท่องเที่ยวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่อีกหนึ่งอย่างว่างมากพอแต่ว่าผู้ประกอบการบางแห่งกลับต้องปฏิเสธลูกค้าเพราะว่าไม่มีบุคลากรที่จะให้บริการ
เดี๋ยวอีแม่ผูกแขนให้ครับผม ดีกว่าเขาดีกว่าเขา
ดังนั้น
อีแม่ผูกแขนให้ครับมื้อนี้ครับส่งท้ายปีเก่าครับผม แต่เราไม่ได้เอาเงินให้ครับผม ถ่ายรูปครับถ่ายรูปส่งท้ายปีเก่าครับกับอีแม่ครับมื้อนี้ครับ
จะไปเลียยายทำไมไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
กับน้องสาวสองคนครับ มีความสุขเด้อพี่น้องเด้อปีหน้าเด้อ
เออ
<laughs>